สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทั่วทุกมุมโลกชาวสปป.ลาว แล้วก็ชาวส่องด้วยนะคะ คุณอยู่ในช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ รวมทั้งสวัสดีสมาชิกใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ณรีก็จะมาดูดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟก็มีราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ หรือใครที่มีลัคนานะคะ เมษสิงห์ธนูก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าในช่องของอาจารย์ณรีก็จะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ประยุกต์เข้ากับการดูไพ่ทาโร่แบบตะวันตกนะคะ การดูดวงตรงนี้เป็นการดูดวงแบบทั่วไป อาจจะไม่ตรงกับดวงของคนทุกคนนะคะ หรือมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังหนาวแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ตอนนี้เดือนที่4แล้วนะคะ ที่เราเจอกันนะคะ ทีนี้เรามาดูตอนแรกกันก่อนนะคะ ตอนที่1จะเป็นดวงความรักชาวธาตุไฟที่โสดนะคะ มาดูพลังงานของคนโสด ชาวธาตุไฟในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นราชินีเหรียญ สเตน โอ้โห เป็น The Chariot นะคะ อันนี้เป็นไพ่ชุดแม่มดนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงเยอะหน่อย มีผู้ชายแล้วนะคะ มีราชาไม้เท้า มี2ดาบค่ะ 8ไม้เท้า The Tower 6ดาบค่ะ อัศวินไม้เท้านะคะ แล้วก็8เหรียญค่ะ ทั้งหมดครบ10ใบแล้วนะคะ มาดูพลังงานในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ของชาวธาตุไฟนะคะ เป็นราชินีเหรียญนะคะ แสดงว่าในตอนนี้ ชาวธาตุไฟที่โสดอยู่นะคะ คุณยังมีความมั่นคงกับชีวิตค่อนข้างดีเลยนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเนี่ย มันเริ่มมีการปรับอะไรหลายๆอย่างแล้วมันมีความลงตัวมากขึ้นนะคะ ชาวธาตุไฟไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ จากไพ่ใบนี้อาจารย์มองว่าคุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ได้นะคะ ครอบครัวตรงนี้ก็คือการเป็น คนที่รับภาระเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ หรือว่าบุตรหลานบริวารต่างๆในบ้านนะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานหาเงินเก่งมากๆนะคะ มีความเขาเรียกว่าบริหารจัดการในตัวเองค่อนข้างดี หรือบางทีเนี่ยคุณไม่ได้ทำงานหลายอย่างนะ เอ้ย ไม่ได้ทำงานอย่างเดียว <laughs> คุณทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ ชาวธาตุไฟ ถ้าจากภาพนี้นะคะ ในชุดของแม่มดเนี่ย ก็เป็นราชินีเหรียญที่ดูแลในเรื่องของสัตว์เลี้ยงต่างๆด้วยนะคะ เป็นคนรักสัตว์มีจิตใจเมตตาด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าภายนอกเราอาจจะดูเคร่งขรึม หรืออาจจะดูแบบซีเรียส หรืออาจจะดูจริงจังอะไรกับเรื่องงานหรือเรื่องอะไรไป มากๆในบางด้านก็ได้ แต่ว่ามันจะมีมุมหนึ่งนะคะในตัวคุณซึ่งมีความอ่อนโยนเวลาที่อยู่กับสัตว์เลี้ยง เวลาที่อยู่กับเด็กๆ หรือเวลาที่อยู่กับธรรมชาตินะคะ ในเดือนนี้อาจารย์มองว่าคุณค่อนข้างควบคุมสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของสเตนขึ้นมา พลังงานของความเข้มแข็งในตัวของชาวธาตุไฟยังคงมีอยู่นะคะ แต่ว่ามันมีการปรับในเรื่องของมันมีความละมุนละไม มันมีความอ่อนโยนมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความเข้าใจว่าจะสื่อสารกับคนอื่นๆอย่างไรนะคะ ให้เข้าใจในคำสั่งหรือตามความต้องการของเรามากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าในช่วงที่ผ่านมาเรามีปัญหาอะไรมากมายหลายอย่างที่ทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตนะคะ เรามีมุมมองใหม่ๆในการที่จะติดต่อคอนแทคกับคนอื่นๆนะคะ มีมุมมองใหม่ๆในการที่จะจัดการกับอารมณ์ของตนเอง มีความเข้าใจในเรื่องของความทุกข์นะคะ ที่มันเข้ามาแล้วมันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นความทุกข์จากเรื่องการงานการเงินนะคะ เรื่องอุปสรรคในชีวิต หรือแม้แต่เรื่องความรักก็ตามนะคะ ทุกสิ่งตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยชาวธาตุไฟเนี่ยได้มีบทเรียนที่สำคัญนะคะ ได้เรียนรู้ชีวิตแล้วก็ได้กลับนำมาเป็นบทเรียนในการที่จะปรับตัวเองนะคะ ให้มีทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนโยนในตัวเองมากยิ่งขึ้น พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนมีบางคนน่ะนะคะ มีบางคนเพิ่งโสดหรือเปล่า มีบางคนเพิ่ง หย่าร้างนะคะ จาก ครอบครัวเดิมหรือเปล่านะคะ บางคนเพิ่งเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเปล่ากลับมาโสด นะคะ เหมือนมีเหตุการณ์อะไรที่มันแบบ มันพังทลายความรักของคุณในชั่วพริบตานะคะ แล้วก็เลิกเถอะ เหมือนตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่แบบเหมือนเยียวยาตัวเองเหมือนกันนะคะ เป็น6ดาบ เหมือนพักกายพักใจมีบางคนกำลังแบบไปท่องเที่ยวในวันหยุดยาวๆนะคะ เพื่อพักผ่อนสมองพักผ่อนจิตใจของคุณตรงนี้หรือเปล่า ว่าในเรื่องงานก็มีความเครียดนะคะ มีงานที่เข้ามาหลายอย่าง มีงานที่ค่อนข้างหนักนะคะ ต้องตัดสินใจต้องแก้ไขปัญหาอะไรเยอะแยะมากมาย ในเรื่องครอบครัวก็ต้องแบบคอยดูแลคนนู้นคนนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะหลบไปพักหลังจากที่เจอเรื่องราวอะไรที่มันแบบหนักๆหนักหนาสาหัสเข้ามาในชีวิตนะคะ บางทีเข้ามาแบบจู่โจมไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ เพราะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมคุณจะต้องแบบเมคตัวเองให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้นะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาที่แบบ อาจจะเพิ่งผ่านนะคะ หรือบางคนกำลังผ่านเนี่ยนะคะ กำลังประสบกันตรงนี้ก็ได้นะคะ มาค่อนข้างหนักทีเดียว เป็นช่วงของ ต้องใช้พลังนะคะในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ เป็นทั้ง8ไม้เท้านะคะ เป็นทั้ง Chariot นะคะ หรือช่วงของงานตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันมีความยุ่งยากนะคะ ในหลายๆเรื่องเข้ามาให้แก้ปัญหานะคะ ในเรื่องของงานมีอุปสรรคนะคะ งานมีอะไรที่ต้องแก้แบบเป็นความเร่งด่วนต้องลุยต้องไปอยู่กับมันนะคะ บางทีอาจจะแบบ ต้องไปอยู่ไปดูแลไปคุมงานแบบอดหลับอดนอนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็น Chariot ด้วย แล้วก็เป็น8ไม้เท้าด้วย แต่ถามว่าทำขนาดนี้แล้วจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ ไพ่8ไม้เท้าก็เป็นไพ่ที่บอกว่าหลังจากที่ลุยงานมาหนักนะคะ จะต้องประสบกับความสำเร็จนะคะ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเป็นปัญหาคาใจนะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ เป็น2ดาบ เหมือนคุณเล็งๆมองๆจดๆจ้องๆที่จะแก้ปัญหาตรงนี้อยู่นานแล้วนะคะ แต่มันยังมีปัจจัยมีเหตุอะไรบางอย่างที่มันยังแก้ไม่ได้ มันยังตัดไม่ได้ มันยังไม่ลงตัวนะคะ ปัญหาตรงนี้นะคะ อาจจะมาจากทั้งเรื่องงานนะคะ เรื่องธุรกิจในครอบครัวนะคะ หรือธุรกิจที่ทำร่วมกันกับคนรักก็ได้นะคะ เพราะว่ามีในเรื่องของคิงราชาไม้เท้าเข้ามาด้วยนะ เป็นปัญหาที่อาจจะมีผลกระทบกับใครหลายๆคนนะคะ ก็เลยทำให้มันยังค่อนข้างตัดสินใจค่อนข้างเลือกได้ค่อนข้างช้านะคะ หรือว่าคนโสด คุณอาจจะเจอคนใหม่ที่เข้ามาแล้วเขามีความเข้าใจคุณนะคะ มันเป็นตัวเลือกมันเป็นออปชันนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังลังเลเพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังรู้สึก เหมือนเจ็บปวดนะคะ ยังรู้สึกแบบ กังวลกลัวกับ ความรักที่อาจจะ ไม่สมหวังนะคะ ในครั้งก่อนๆนะ มันก็เลยมีความแบบสองจิตสองใจนะคะ หรืออย่างที่อาจารย์บอกบางคนแบบเพิ่งโสดมาหมาดๆแผลยังสดๆอยู่เลยนะคะ ก็เลยแบบเหมือนอยากตั้งหลักสักพักหนึ่งหรือเปล่านะคะ เพราะนั้น มีไพ่ของอัศวินไม้เท้าอ่ะ คุณมองไปข้างหน้า คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเรื่องของเป้าหมายในชีวิตของคุณมากกว่า นะคะ งานเงิน <laughs> เห็นไหมคะ จบด้วยงานเงินน่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคนโสดนะคะ ชาวธาตุไฟในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ยังค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่านะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักถ้าเกิดมันมีเข้ามานะคะ เหมือนคุณแบบ รอดูสถานการณ์นะคะ คุณยังไม่เอาตัวเองลงไปเสี่ยงอะนะคะ คุณยังยืนดูยังแบบ <laughs> เขาเรียกว่า ไม่แสดงท่าทีไม่เปิดเผยท่าทีนะคะ แต่ว่าไว้เชิงนิดนึงนะคะ ไว้เชิงนิดนึงแล้วก็ดูท่าทีของอีกฝ่ายหนึ่งที่จะเข้ามานะคะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะมาเปิดไพ่กันต่อนะคะ แล้วที่ดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนมีคนเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ เป็นตัวเลือกให้กับชาวโสดธาตุไฟไหมนะคะ ขอดูเพื่อความแน่ใจนะคะ เพราะว่า พลังงานตรงนี้ของคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะ จะมีคนเข้ามานะคะ ในเดือนพฤศจิกายนไหม มี5ไม้เท้านะคะ มีเดวิล โอ้ มี6เหรียญนะคะ อาจารย์มองว่า ถ้าจะมีคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่า คนที่เข้ามาเนี่ยมันมีเดวิลอยู่ด้วยนะคะ เขาจะเข้ามา เหมือน ทำให้คุณหลงไหลเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่า นะคะ เพราะนั้นต้องระวังต้องดูดีๆนะคะ คุณทำถูกแล้วที่คุณไว้เชิง ที่คุณดูเชิงเขา ที่คุณไม่ผีผามแสดงท่าทีอะไรออกไปนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีเซนส์ว่าคนคนนี้เข้ามาอาจจะแบบเหมือนหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณก็ได้ นะ เหมือนต้องการที่จะให้คุณเนี่ยให้อะไรบางอย่างกับเขาที่เขาต้องการนะคะ ผลประโยชน์ในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ หรือว่าในเรื่องของ ในเรื่องของความคลั่งไคล้อะไรในทางเพศในทางอะไรต่างๆตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะนั้นถ้าใครที่จะเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ต้องดูให้ดีมากๆเลยนะคะ ขอดูต่อนิดนึงนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ กับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยจริงๆก็บอกแล้วนะคะ คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ แต่ว่าอยากถามความรู้สึกลึกๆของชาวธาตุไฟที่โสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ายังแบบ กับเรื่องความรักเนี่ย คุณจะคิดกับเรื่องนี้อย่างไร 5ถ้วยค่ะ 5ดาบ 7เหรียญนะคะ คุณยังนึกถึงความหลังความเจ็บปวดที่มันยังอยู่ในใจของคุณนะคะ เหมือนมันแบบกำลังเยียวยาตัวเอง มันยังตัดไม่ขาด มันยังรู้สึกเสียใจอยู่ หรือว่ามันมีพลังงานของคนเก่าที่กลับเข้ามาในความรู้สึกในความคิดของคุณค่อนข้างมากนะคะ เพราะนั้นมันเป็นช่วงที่คุณต้องต่อสู้กันระหว่างความอ่อนแอนะคะ กับความพยายามที่จะเข้มแข็งในตัวของคุณนะ มี5ดาบขึ้นมา หรือเรื่องราวที่จบไปในความรักครั้งก่อนเนี่ย มันยังมีปัญหาอะไรที่ยังตามมานะคะ มันอยากมีอะไรที่มันมีผลกระทบยังต้องแบบ เอฟเฟกต์ของมันอะนะคะ มันยังต้องตามแก้หรืออะไรอยู่หรือเปล่านะคะ มี5ดาบขึ้นมานะ ก็รู้สึกเหนื่อยทั้งๆที่พยายามที่จะ ไม่เข้าไปคิดไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยนะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องราวที่มันแบบ เหมือนเข้ามาทำให้คุณต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว ต้องเข้าไปพัวพัน ต้องเข้าไปแก้ปัญหาหรืออะไรด้วยตรงเนี้ยนะคะ 7เหรียญนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่า เพราะอะไรอยากพัก <laughs> นะคะ เพราะอะไรอยากอยู่กับธรรมชาติ เพราะอะไรอยากที่จะเน้นในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องการงานการเงิน หรือบางคนเนี่ยทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ แล้วธุรกิจเนี่ยมันกำลังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เป็น7เหรียญขึ้นมานะคะ เริ่มมีเงินเป็นกอบเป็นกำเนาะ เพราะนั้นไม่ Lucky in Love ก็ Lucky in Game นะคะ ชาวโสดธาตุไฟนะ อนาคตนะคะ จะมีความรักดีๆมาให้กับชาวโสดธาตุไฟไหมนะคะ ขอดูต่อนิดนึงนะคะ ชาวโสดธาตุไฟนะคะ Queen of Cups นะคะ Knight of Swords นะคะ Temperance ในอนาคตข้างหน้านี้นะคะ น่าจะมีคนที่เข้ามาเป็นตัวเลือกให้คุณนะคะ ทั้งคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วคนที่อายุพอๆกับคุณนะคะ หรือนิสัยใกล้เคียงกับคุณนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่รอคอยคุณอยู่ในอนาคตแน่นอนนะคะ แล้วเมื่อ Temperance เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมาลุ้นกันในเดือนธันวาคมนะคะ <laughs> แต่ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอาจารย์มองว่าต้องระวังให้มากๆ เพราะว่ามีไพ่เดวิลเข้ามานะคะ เพราะนั้นดูท่าทีไปก่อน ใครที่ทำมาจีบ ทำความดีกับเราเนี่ยนะคะ ต้องดูให้มั่นใจว่าเขาดีจริงไหมนะคะ ทำเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากเราหรือเปล่านะ เพราะนั้นอาจารย์มองว่าเดี๋ยวรออีกสักเดือนนึงนะคะ รอให้ผ่านเดือนพฤศจิกายนนี้ไปนะคะ แล้วค่อยแบบหันมาให้ความสนใจนะคะ กับในเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นช่วงที่ คุณอาจจะโฟกัสกับครอบครัวเดิมของคุณนะคะ กับลูก กับพ่อแม่ กับใครก็แล้วแต่นะคะ มีความสุขนะ สนุกสนานกับชีวิตนะคะ ที่เป็นในแบบของคุณนะคะ บางทีบางคนที่เพิ่งโสดมานะคะ ก็อาจจะได้เรียนรู้ชีวิตในอีกแง่มุมหนึ่งนะ แล้วเริ่มที่จะมีความสุขไปกับมัน นะคะ หรือบางคนที่อยู่กับลูกอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้อาจจะมีความลงตัวอะไร มีข่าวดีที่ลูกๆเนี่ยทำให้คุณชื่นใจก็ได้นะคะ ก็จะทำให้คุณมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะนั้นมารอลุ้นกันต่อไปนะคะ เพราะนั้นไพ่บอกแล้วว่ามันต้องรอนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักที่ดีเข้ามาให้กับชาวโสดธาตุไฟนะ เพราะนั้นเดือนนี้ก็พักไว้นิดนึงนะคะ ชาวธาตุไฟที่โสดนะคะ อาจารย์ขอเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟที่โสดนิดนึงนะคะ เอาเป็นชุด Teen Angel แล้วกัน เป็นไพ่ใบใหญ่มากๆนะคะ <laughs> อาจารย์ไม่ได้ใช้ประมาณ2เดือนแล้วมั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรหรือให้คำแนะนำอะไรกับชาวโสดธาตุไฟนะคะ เดือนนี้สวยๆหล่อๆ โสดสวยๆหล่อๆ รอกันไปก่อนนะ ถ้าคนที่เข้ามาแล้วเขา เป็นคนที่จริงใจหวังดีกับเรานะคะ เราอยู่เฉยๆยังไงเขาก็รักนะ <laughs> เขาก็รอนะ Gratitude นะคะ เป็นช่วงที่เหมือน เป็นการ ให้นะคะ ให้ความรัก ให้ความเมตตานะคะ กับคนที่อยู่รอบข้างของเรานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรายังโสดนะคะ แต่เรามีพลังงานของความรักความเมตตา อย่างเงี้ยนะคะ ปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะคะ คนดีๆ ความรักดีๆเข้ามานะคะ หรือแม้แต่ตอนนี้คุณให้ความรักนะคะ ให้ความหวังดีนะคะ ให้ความจริงใจหรือตอบแทนพระคุณกับ พ่อแม่หรือคนที่มีบุญคุณกับเรานะคะ หัวหน้าเจ้านายใครที่คอยช่วยเหลือเรานะคะ สิ่งดีๆเหล่านั้นนะคะ ก็จะกลับมาให้คุณค่านะคะ ให้อะไรที่ดีๆกับชีวิตของคุณนะคะ อย่างแน่นอนนะ Every storm must pass เป็นไพ่ที่ให้กำลังใจที่ดีมากๆนะคะ เพราะนั้น มันมีไพ่ที่เมื่อกี้เป็นอะไรนะ The Tower ใช่ไหมคะ The Tower ขึ้นมานะคะ มันมีมรสุมชีวิตอะไรที่มาแบบทิ้งบอมครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเพิ่งเกิดมาไม่นานหรือบางคนแบบกำลังจะเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไพ่บอกว่า Every storm must pass ก็คือ ไม่ว่าพายุมันจะหนัก มันจะทำลายล้าง มันจะสร้างความเสียหายให้กับชีวิตคุณมากมายแค่ไหนนะคะ แต่มันก็อยู่กับเราไม่นานแล้วมันก็จะผ่านไปนะ เพราะฉะนั้นตั้งหลักแล้วลุกขึ้นยืนให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยมองเห็นไพ่ของเมื่อกี้5ถ้วย 5ถ้วยนะคะ พลังงานของความเศร้า พลังงานของความรู้สึกเสียใจผิดหวังสูญเสียที่มันจมอยู่กับอดีต เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เตือนนะคะ ให้ชาว ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูที่ ยังมีพลังงานลบๆตรงนี้หลงเหลืออยู่ในใจนะคะ ให้ลุกขึ้นมาสู้นะคะ ให้ทำความเข้าใจกับชีวิตว่าทุกๆปัญหาเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันก็จะผ่านพ้นไป มันจะต้องมีทางออกในที่สุดนะ เพราะนั้นถ้าดูจากไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ มันมีแสงสว่างของแสงอาทิตย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ต้นไม้ที่มันอาจจะโค่นล้มนะคะ เสียหายนะคะ มันก็จะค่อยๆกลับมาฟื้นตัว กลับมา มีชีวิตใหม่นะคะ ที่ดีต่อไปนะคะ นกกาก็จะบินออกมาหากินนะคะ หลังจากที่พายุฝนออกไปนะคะ โลกจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นชีวิตของคุณก็เช่นกันนะคะ คุณกำลังมองหาแสงสว่างของชีวิต ซึ่งแสงสว่างแห่งชีวิตเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากคุณเลยนะคะ เมื่อคุณมองเห็นมันแล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องค่อยๆหาทางออกให้กับชีวิตของคุณนะคะ แล้วเดินไปหาแสงสว่างตรงนั้นเพื่อแก้ไขอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามา ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันต้องหักเหมันต้องเปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่าเมื่อคุณแก้ไขแล้วนะคะ เหมือนกับไพ่ใบนี้นั่นแหละนะคะ ก็คือปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปได้แล้วคุณเนี่ยจะยิ่งมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เข้าใจแล้วว่าทำไมตั้งแต่แรกเนี่ยมันถึงเป็นไพ่ของทั้งราชินีเหรียญเป็นไพ่ทั้ง สเตนขึ้นมานะคะ เพราะว่าคุณจำเป็นที่ต้องผ่านปัญหา คุณจำเป็นที่ต้องผ่านบททดสอบของชีวิต คุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้และเข้มแข็งแล้วต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ ปรับตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น เข้าใจปัญหา เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น มีความเข้มแข็ง แล้วก็พร้อมนะคะ ที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆแล้วนะ มันมีความเป็นคนใหม่อะนะคะ มันมีความเป็นคนใหม่ที่มันมีความเข้มแข็งในใจของคุณเนี่ย ที่มันเป็นพลังออกมานะคะ เข้มแข็งตรงนี้ก็คือเข้มแข็งไม่ใช่ดื้อรั้นมีทิฐินะ แต่เข้มแข็งแบบเข้าใจ เข้มแข็งแบบว่าพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วก็พร้อมที่จะส่งพลังบวกในตัวคุณให้กับคนอื่นด้วยนะคะ น่าดีใจมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะ อะไรเอ่ย <laughs> Spend time in nature เหมือนไพ่ <laughs> เหมือนไพ่ Angel เขาเข้าใจชาวธาตุไฟนะคะ เวลามีปัญหาเนี่ย บางทีเราอยากหลบอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ อยากที่จะอยู่เงียบๆ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับน้ำ อยู่กับทะเล อยู่กับภูเขา หรือบางทีเนี่ย อยู่กับสวนหย่อม สวนอะไรนะคะ ในบ้านของคุณนั่นแหละนะ ในต้นไม้สีเขียวๆ ในดอกไม้ที่คุณปลูกไว้ บางคนปลูกกุหลาบ บางคนปลูกเฟิร์น ปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเลี้ยงปลาหรืออะไรตรงนี้นะคะ ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ Spend time in nature มันจะคืนพลังบวกให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เพราะฉะนั้นชาวธาตุไฟเนี่ยบางทีเรามีความเข้มแข็ง เรามีพลังของเขาเรียกว่าไฟ มีพลังของพระอาทิตย์อยู่ในตัวมากนะคะ มันเป็นธาตุที่มีพลังหยาง พลังหยางก็คือความบู๊ ความต่อสู้นะคะ พลังแห่งความเข้มแข็งนะคะ พลังแห่งนักรบเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เรามารับพลังหยินนะคะ พลังจากธรรมชาติ ความอ่อนโยนนะคะ ความสงบ นะ ความ เรื่อยๆนะคะ เหมือนดูสายน้ำ ฟังเสียงสายน้ำ แล้วมันเป็นจังหวะที่ทำให้คุณผ่อนคลาย ความกดดัน การที่คุณต้องแบกภาระอะไรต่างๆ ที่แบบไว้บนบ่าที่ค่อนข้างหนักอึ้งนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันเป็นช่วงที่คุณจะเรียกพลังสร้างพลังความเข้มแข็งในตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นการเกิดใหม่ในแง่ของจิตใจของเราก็ได้นะคะ ที่มีความเข้มแข็ง มีความเข้าใจในชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วพร้อมนะคะ ที่จะออกมาต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆในชีวิตมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้รับพลังบวกนะคะ ในธรรมชาติตรงนี้แล้วนะ <laughs> นะ เพราะนั้น Angel ก็เข้าใจนะคะ ที่จะให้กำลังใจคุณจริงๆนะ มาขอดูไพ่ของ Nature Whisper บ้างนะคะ Oracle อีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่อยู่คู่กับชาวธาตุไฟมาตลอดนะคะ มาดูซิว่าเขาอยากจะ ให้คำแนะนำอะไรกับชาวธาตุไฟบ้าง Be your best self always นะคะ เพราะนั้นให้มั่นใจนะคะ อะไรที่คุณพยายามทำในทางที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะนั้นทำแล้วนะคะ ทำได้ดีที่สุดณเวลานั้นแค่นั้นนะคะ เพราะนั้นต่อไปเราไม่ต้องมานั่งเสียใจนะ เพราะเราได้ทำดีที่สุดไปแล้ว แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขนะคะ ในอนาคตข้างหน้าถ้าเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากประสบการณ์ครั้งก่อนๆนะคะ แล้วทำให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อเราทำดีแล้วนะคะ สิ่งดีๆเนี่ยมันจะย้อนกลับมาหาตัวเราแน่นอน อย่างน้อยเราเห็นคุณค่า เรามีความภาคภูมิใจในตัวของเราเองมากยิ่งขึ้นนะคะ Pause อะไรที่ มันยังไม่ใช่จังหวะที่ลงตัวนะคะ มันยังไม่ดีพอนะคะ หยุดไว้ก่อน เหมือนไพ่เตือนนะ เพราะนั้นถ้าความสัมพันธ์อะไรที่มันจะเข้ามาแล้วมันยังไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น มันไม่ได้มาส่งเสริมทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ตรงนี้หยุดไว้ก่อน รอดูท่าทีนะ เพราะนั้นใจเย็นๆนะคะ ชาวธาตุไฟ บางทีอาจจะมีคนที่แบบดูดี ดูโอเค ดูเหมาะกับเรานะคะ เข้ามา แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณอยู่ด้วยแล้วอาจจะแบบรู้สึกแบบ มันยังไม่ใช่ มันยังไม่มีความสุขเท่าที่ควรนะคะ เพราะนั้นหยุดก่อน รอดูท่าทีของเขาตรงนี้ก่อนนะคะ ใจเย็นๆนิดนึง Trust your own understanding นะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้นะ แล้วก็สร้างความเข้าใจในจิตวิญญาณของตัวคุณเองให้มากยิ่งขึ้น คุณอาจจะมีในเรื่องของเซนส์สัมผัสพิเศษอะไรบางอย่าง แล้วก็เริ่มมีความเข้าใจนะคะว่าคุณควรจะแก้ปัญหาชีวิตไปในทางไหนอย่างไร มันน่าจะมีทางเลือกทางออกใหม่ๆนะคะ ที่คุณอาจจะยังไม่เคยทำก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพอทำไปแล้ว มันจะทำให้คุณรู้สึก เอ้ย มันใช่นี่นา ทำไมที่ผ่านมาเรามองข้ามวิธีแบบนี้นะคะ มันทำให้เราเนี่ย คล้ายๆก้าวไปอย่างไม่กดดันตัวเองจนเกินไปอะนะคะ ไปช้าๆ ไปอย่างมั่นคง ไปด้วยความเข้าใจนะคะ ไม่ใจร้อน ไม่ผีผาม ไม่ไปกดดันตัวเอง ไม่ไปกดดันคนอื่นแบบเมื่อก่อน อาจารย์มองว่ามันเป็นเดือนที่คุณได้เรียนรู้แล้วก็แก้ไขชีวิตของคุณให้มันมีความลงตัวมากขึ้นนะคะ ชาวโสดธาตุไฟนะ เพราะนั้นตรงนี้ใจเย็นนิดนึงนะคะ รอคอยความรักดีๆที่มันจะมีเข้ามาในอนาคตนะคะ เดือนนี้ก็ <laughs> พักไว้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ก็อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะผ่ามรสุมชีวิตต่างๆที่มันเข้ามานะคะ หรือว่าปัญหาอะไรที่มันยังค้างคาแล้วมันยัง แก้แล้วมันยังหลงเหลืออยู่นะคะ ก็ขอให้จัดการสะสางไปให้ได้นะคะ จบสิ้นเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วเราเริ่มต้นใหม่นะคะ ในเดือนธันวาคมหรือในปี 2564 ซึ่งมันใกล้จะเข้ามาถึงแล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ